สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาว CHANICHIDA สุขแสน บี หกห้าสามสี่สี่เจ็ดเก้า ค่ะ การประเมินความมั่นคงแข็งแรงของอาคารชุดตึกแถวอนุรักษ์ไทยจากการสั่นสะเทือนของแผ่นดินไหวนะคะ ที่มาของปัญหาจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวเมื่อวันที่ ห้า พฤษภาคม สองห้าห้าเจ็ด ขนาดความรุนแรง หกจุดสาม ที่อำเภอแม่ลาวจังหวัดเชียงรายถือเป็นแผ่นดินไหวในระดับตื้นที่มีความรุนแรงและสร้างความเสียหายต่อสิ่งปลูกสร้างในจังหวัดเชียงรายเป็นจำนวนมาก ส่วนใหญ่เป็นอาคารที่พักอาศัยขนาดกลางถึงขนาดเล็กที่มีความสูงน้อยกว่า สิบห้า เมตร ซึ่งเป็นกลุ่มอาคารที่ไม่เข้าข่ายอาคารควบคุมตามกฎกระทรวงกำหนดการรับน้ำหนักความต้านทานความคงทนของอาคารและพื้นดินที่รองรับอาคารในการต้านทานแรงสั่นสะเทือนของแผ่นดินไหว พศ สองห้าห้าศูนย์ โดยอาคารเหล่านั้นอาจไม่ได้คำนวณและออกแบบให้สามารถต้านทานแรงแผ่นดินไหวจึงถือเป็นกลุ่มอาคารที่มีความเสี่ยงที่อาจจะได้รับความเสียหายจากแผ่นดินไหวได้ค่ะ ดังนั้นนะคะ งานวิจัยฉบับนี้จึงได้นำแบบมาตรฐานอาคารขนาดกลางที่มีความสูงน้อยกว่า สิบห้า เมตร ซึ่งเป็นอาคารที่ไม่เข้าข่ายเป็นอาคารควบคุมตามกฎกระทรวง และเป็นกลุ่มอาคารที่มีความไม่สม่ำเสมอทางโครงสร้าง มาทำการประเมินความมั่นคงแข็งแรงในการต้านทานแรงแผ่นดินไหว ซึ่งจะทำการจำลองโครงสร้างตึกแถวแบบสามมิติ โดยพิจารณาพฤติกรรมโครงสร้างอาคารเกินขอบเขตช่วงอิลาสติกด้วยวิธีสถิตไม่เชิงเส้น และวิธีวิเคราะห์โครงสร้าง เอส เอ พี สองพัน ตามมาตรฐานการประเมินและการเสริมความมั่นคงแข็งแรงของโครงสร้างอาคารในเขตที่อาจจะได้รับแรงสั่นสะเทือนของแผ่นดินไหวค่ะ แรงแผ่นดินไหวและระดับความเหนียวของชิ้นส่วนโครงสร้าง การประเมินโครงสร้างอาคารต้านทานแผ่นดินไหวเป็นวิธีการตรวจสอบระดับความต้านทานแรงแผ่นดินไหว สามารถบ่งบอกจุดบกพร่องในโครงสร้างอาคารได้ เพื่อใช้ในการเสริมความมั่นคงแข็งแรง สามารถวิเคราะห์ผลได้โดยวิธีวิธีเชิงเส้นและวิธีไม่เชิงเส้นค่ะ วัตถุประสงค์และขอบเขตการทำวิจัยนะคะ งานวิจัยนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อประเมินความมั่นคงแข็งแรงของอาคารชุดตึกแถวอนุรักษ์ไทยสี่ชั้นตามมาตรฐานการประเมินและการเสริมความมั่นคงแข็งแรงของโครงสร้างอาคารในเขตที่อาจจะได้รับแรงสั่นสะเทือนของแผ่นดินไหว โดยจำลองตัวอย่างอาคารในระบบสามมิติ กำหนดให้อาคารตั้งอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่และพื้นที่เสี่ยงภัยปานกลาง และเสี่ยงโดยใช้วิธี วิเคราะห์โครงสร้างด้วยวิธี สถิตไม่เชิงเส้นนะคะ และวิธีกลศาสตร์ไม่เชิงเส้นหรือวิธี ประวัติเวลาแบบไม่เชิงเส้นค่ะ ด้วยคลื่นแผ่นดินไหว เก้า คลื่น งานวิจัยที่เกี่ยวข้องนะคะ การกำหนดเป้าหมายสมรรถนะ เป็นการยอมให้อาคารเกิดความเสียหายได้บ้าง แต่ต้องอยู่ในระดับที่ยอมรับได้ และยังคงมีความปลอดภัยต่อผู้ใช้อาคาร ซึ่งจะต้องพิจารณาตามระดับสมรรถนะของอาคาร ตามระดับความเสียหายจากการประเมินส่วนโครงสร้างและส่วนที่ไม่ใช่โครงสร้างนะคะ แสดงใน รูปที่หนึ่ง โดยจำแนกได้เป็น สี่ ประเภทได้แก่ระดับอาคารปฏิบัติงานได้ เป็นระดับที่เกิดความเสียหายน้อยมาก ไม่มีการเคลื่อนที่ระหว่างชั้น สามารถใช้งานได้ แต่ไม่ปกติไม่มีความเสี่ยงต่อการสูญเสียชีวิตและทรัพย์สิน ระดับเข้าใช้อาคารได้ทันที เป็นระดับที่เกิดความเสียหายเล็กน้อย ไม่มีการเคลื่อนที่ระหว่างชั้น สามารถเข้าใช้งานได้ทันทีถึงแม้ ระบบต่างๆอาจจะใช้งานไม่ได้ มีความเสี่ยงต่อการสูญเสียชีวิตและทรัพย์สินในระดับที่ต่ำมาก ระดับปลอดภัยต่อชีวิต เป็นระดับที่เกิดความเสียหายต่อชิ้นส่วนโครงสร้างในระดับปลอดภัยต่อชีวิต มีเคลื่อนมีการเคลื่อนที่ระหว่างชั้นเล็กน้อย มีความเสี่ยงต่อการสูญเสีย ชีวิตและทรัพย์สินในระยะต่ำ และระดับป้องกันการพังทลาย เป็นระดับที่เกิดความเสียหายโดยรวมที่ รุนแรงมาก แต่สามารถอพยพผู้ใช้อาคารส่วนใหญ่ได้ เนื่องจากอาคารยังไม่พังทลาย แต่อาคารเกิดการสูญเสียกำลังต้านทานแรง ด้านข้างทั้งหมดค่ะ ตามรูป ที่หนึ่งค่ะ การประเมินโครงสร้างจะต้องคำนึงถึงการประเมินโครงสร้างระดับชิ้นส่วนย่อย ซึ่งแบ่งเป็นการ วิบัติแบบเหนียวและแบบเปราะ การตรวจสอบการวิบัติแบบเหนียว ชิ้นส่วนจะต้องถูกควบคุมด้วยการเสียรูป ซึ่งอยู่ในรูปของความสัมพันธ์ระหว่างแรงกับเสียรูปของโครงสร้างนะคะ ในรูปที่ สองค่ะ นี่ค่ะ ข้อมูลนี้นะคะจะนำไปกำหนดคุณสมบัติของชิ้นส่วนโครงสร้างเพื่อจำแนกระดับสมรรถนะโครงสร้างต่อไปค่ะ วิธีการวิจัยนะคะ เอ่องานวิจัยนี้จะทำการจำลองโครงสร้างตึกแถวแบบสามมิติ โดยพิจารณาพฤติกรรมโครงสร้างอาคารเกินขอบเขตช่วงอิลาสติกด้วยวิธีสถิตไม่เชิงเส้น และวิธีพลศาสตร์ไม่เชิงเส้นด้วยโปรแกรมวิเคราะห์โครงสร้าง ซึ่งมีขั้นตอนในการดำเนินงานวิจัยแบบดังนี้ค่ะ มีอาคารตัวอย่างเป็นอาคารคอนกรีตเสริมเหล็กชุดแบบไทย อนุรักษ์ไทย ตึกแถวอนุรักษ์ภาคเหนือ สี่ ชั้น ของกรมโยธาธิการและผังเมือง มีความกว้าง สิบเก้าจุดสองศูนย์ เมตร ความยาว สิบเก้าจุดสี่ห้า เมตร และความสูง สิบสี่ เมตร ขนาด สี่ คูหา พื้นที่ใช้สอยรวม หนึ่งพันสิบห้าจุดสองศูนย์ ตารางเมตรค่ะ บริเวณชั้นหนึ่งเป็นชั้นลอย มีความสูง ห้า เมตร ชั้นสำหรับชั้นสองถึงชั้นสี่ มีความสูงชั้นละ สาม เมตร หลังคาสูง สองจุดเจ็ดห้า เมตร มีความสูงตามกฎหมายเท่ากับ สิบสี่ เมตร ไม่เข้าข่ายอาคารตามกฎกระทรวง พศสองห้าห้าศูนย์ อาคารนี้มีความไม่สม่ำเสมอในแนวดิ่ง โดยไม่มีความสม่ำเสมอของ stiffness หรือมีชั้นอ่อน และไม่มีความสม่ำเสมอของมวล ที่ชั้นสองมากกว่าชั้นหนึ่งเกิน หนึ่งจุดห้า เท่าค่ะ ตามรูปรูปนี้นะคะ นี่ค่ะ ความรุนแรงสำหรับการวิเคราะห์ด้วยวิธีสถิตไม่เชิงเส้นนะคะ ความรุนแรงของแผ่นดินไหวจะอยู่ในรูปของค่าความเร่งตอบสนองเชิงสเปกตรัม ประกอบด้วยค่าสั้นเฉลี่ยที่ ศูนย์จุดสองศูนย์ วินาที เท่ากับ ศูนย์จุดแปดห้าสอง กรัม ศูนย์จุดแปดห้าสอง จี และคาบเฉลี่ยที่ หนึ่งจุดศูนย์ วินาที เท่ากับ ศูนย์จุดสองสี่เจ็ด จี สำหรับงานวิจัยฉบับนี้จะใช้ค่าความรุนแรงแผ่นดินไหวเท่ากับแผ่นดินไหวสำหรับการออกแบบ หรือมีความรุนแรง สองในสาม ของ เอ็ม ซี อี โดยผลการคำนวณสเปกตรัมสามารถสร้างกราฟสเปกตรัมสำหรับการออกแบบได้ตามรูปนี้ค่ะ รูปที่สี่ คลื่นแผ่นดินไหวในการวิเคราะห์ด้วยวิธีพลศาสตร์ไม่เชิงเส้นเนื่องจากปัจจุบันยังไม่มีคลื่นแผ่นดินไหวขนาดใหญ่ที่บันทึกได้ในประเทศไทย ดังนั้นงานวิจัยฉบับนี้จึงใช้คลื่นแผ่นดินไหวจากศูนย์วิจัยด้านวิศวกรรมแผ่นดินไหวแห่งแปซิฟิก โดยใช้คลื่นแผ่นดินไหวจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่มีลักษณะใกล้เคียงกับเหตุการณ์แผ่นดินไหวบริเวณภาคเหนือของประเทศไทยจำนวน เก้า คลื่นค่ะ ความรุนแรงขนาด ห้าถึงเจ็ด มีระยะห่างจุดกำเนิดไม่เกิน สิบสอง กิโลเมตรค่ะ ผลการวิจัยนะคะ และการประเมินผล ผลการวิเคราะห์รูปแบบการสั่นของอาคาร การหาค่าคุณสมบัติเชิงพลศาสตร์ของอาคารประกอบด้วยรูปแบบการสั่นไหว และคาบการสั่น โดยมีอาคารมีผลตอบสนองสูงสุดในโหมดการสั่นที่หนึ่ง หรือเรียกว่าคาบการสั่นในโหมดพื้นฐาน นอกจากนี้ได้แสดงค่าโหมดการสั่นอื่นๆ ตามตารางที่ ห้า ค่ะ ผลวิเคราะห์อาคารตัวอย่างด้วยวิธีสถิตไม่เชิงเส้น การกระจายแรงแบบสถิตแบบสามเหลี่ยมเป็นสัดส่วนตามรูปร่างการสั่นของโหมดพื้นฐาน ร่วมกับน้ำหนักบรรทุกคงที่ รวมกับร้อยละ ศูนย์จุดสองห้า ของน้ำหนักบรรทุกกระทำพร้อมกันโดยคำนวณผลผลลัพธ์แต่ละชั้น ทำให้เห็นการเสียรูปในชิ้นส่วนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งอาคารเกิดการวิบัติแล้วนำมาสร้างกราฟแรงกระทำด้านข้าง ที่แสดงความสัมพันธ์ระหว่างสัมประสิทธิ์แรงเฉือนที่ฐานกับอัตราการเคลื่อนที่ที่ยอดอาคารสูงสุดค่ะ ตามรูปที่ แปด และ เก้า นะคะ ก็คือรูปนี้ การตรวจสอบเสียหายเฉพาะชิ้นส่วนโครงสร้างจากอัตราส่วนระหว่างแรงและความต้านทานในชิ้นส่วนที่เกิดจากแรงดัด ตามรูปที่ สิบเอ็ด สิบสอง สิบ ผลสรุปความเสียหายของอาคาร ในรูปที่ สิบสาม และ สิบสี่ ค่ะ ผลการวิเคราะห์อาคารตัวอย่างด้วยวิธีพลศาสตร์ไม่เชิงเส้น การตรวจสอบคลื่นแผ่นดินไหวด้วยผลการสั่นในโหมดพื้นฐาน ที เอส เท่ากับ ศูนย์จุดหกสามหนึ่ง วินาที เทียบกับสเปกตรัมผลตอบการตอบสนองของจังหวัดเชียงใหม่แสดงในรูปที่ สิบเจ็ด ค่ะ เพื่อนำไปกำหนดช่วงการสั่น ศูนย์จุดสองศูนย์ ที เอส ถึง หนึ่งจุดห้า ที เอส ซึ่งเป็นไปตาม มยพ หนึ่งสามศูนย์สอง จากนั้นนำค่าเฉลี่ยของสเปกตรัมคลื่นแผ่นดินไหวทั้ง เก้า คลื่น คูณปรับด้วยค่า หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ดหนึ่งสี่ห้า เพื่อนำไปเทียบกับสเปกตรัมผลตอบสนองสำหรับการออกแบบของจังหวัดเชียงใหม่ที่คูณด้วย หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด แสดงตามรูปที่ สิบแปด ค่ะ การตรวจสอบความเสียหายเนื่องจากแรงเฉือนพิจารณาจากแรงเฉือนที่เกิดขึ้นต่อกำลังต้านทานแรงเฉือนสูงสุดของหน้าตัดในรูปของค่า ดี ซี อาร์ วี ซี ชิ้นส่วนเสาและค่า ดี ซี อาร์ ยู บี ชิ้นส่วนคานในแกน X เสามีค่าสูงสุดอยู่ในเสาชั้น สาม เท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ดสาม ตามด้วยชั้น สอง เท่ากับ ศูนย์จุดหกแปด สำหรับคานสูงสุดอยู่ในคานชั้นลอยเท่ากับ ศูนย์จุดสามเก้า ตามด้วยชั้น สอง เท่ากับ ศูนย์จุดสองสาม ผลสรุปแต่ละชั้นนำและนำเสนอตามภาพที่ สิบห้า ค่ะ เอ่อ ในแกน x เอ้ย ในแกน y เสาค่า ดี ซี อาร์ ไอ ซี สูงสุดอยู่ในชั้น สาม เท่ากับ ศูนย์จุดสามสาม ตามด้วยชั้น สอง เท่ากับ ศูนย์จุดสองเก้า สำหรับคานมีค่า ดี ซี อาร์ วี อี สูงสุดอยู่ในคานชั้นลอยเท่ากับ ศูนย์จุดห้าห้า ตามด้วยชั้น สอง เท่ากับ ศูนย์จุดสามแปด ตามรูปที่ สิบหก ค่ะ การเคลื่อนที่สัมพันธ์ระหว่างชั้นในแกน x ของคลื่นแผ่นดินไหว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ชั้น สาม ตามรูปที่ ยี่สิบสอง ในแกน ยี่สิบสอง เอ ค่ะ ในแกน x ของคลื่นแผ่นดินไหว หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เท่ากับ ศูนย์จุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ ที่ชั้นลอยตามรูป ยี่สิบสอง B ค่ะ อันนี้ถือว่าโครงสร้างมีการตอบสนองอยู่ในเกณฑ์ระดับปลอดภัยต่อชีวิต โดยผลการวิเคราะห์แสดงให้เห็นว่าการเคลื่อนที่สัมพันธ์ระหว่างชั้นมีความแตกต่างกันบริเวณชั้นลอย ชั้น สาม ชั้น สี่ และชั้นหลังคาค่ะ การตรวจสอบความเสียหายเฉพาะชิ้นส่วนเนื่องจากแรงดัดพิจารณามุมหมุนพลาสติกจากค่า ดี ซี อาร์ อี พบว่าคลื่นแผ่นดินไหว เก้าสิบห้า ทำให้เกิดจุดหมุนพลาสติกในค่าในคานบริเวณชั้น สาม และคลื่นแผ่นดินไหว หนึ่งเจ็ดเก้า ที่สร้างความเสียหายต่ออาคาร ตามตัวอย่างที่ ยี่สิบสาม ค่ะ ความเสียหายในเสามีระดับเข้าใช้อาคารได้ทันที สิบสามเปอร์เซ็นต์ ตามรูปที่ ยี่สิบสี่ ความเสียหายในอาคารมีระดับการเข้าใช้ได้อาคารได้ทันที ห้าเปอร์เซ็นต์ ตามรูปที่ ยี่สิบห้า ค่ะ ผลการวิเคราะห์การต้านทานแรงแผ่นดินไหวของอาคารตัวอย่างในพื้นที่เสี่ยงระดับต่างๆ การประเมินอาคารในจังหวัดเชียงใหม่พบว่าอยู่ในระดับปลอดภัยต่อชีวิต แต่ยังมีความเสียหายเกิดขึ้นโดยเฉพาะในเสาและหากนำอาคารไปก่อสร้างในบริเวณที่มีที่เสี่ยงภัยต่างๆ อาจจะได้รับความเสียหายมากน้อยเพียงใดนั้น จึงได้จำแนกพื้นที่เสี่ยงภัยตามประเภทการออกแบบอาคารที่พิจารณาจากค่าความรุนแรงของแผ่นดินไหวและการจำแนกประเภทการออกแบบอาคารต้านทานแผ่นดินไหว ออกเป็น สาม ระดับได้แก่ มีความเสี่ยงภัยสูง ได้แก่จังหวัดเชียงราย แม่ฮ่องสอน แพร่ ลำปาง ความมีความเสี่ยงภัยปานกลางได้แก่จังหวัดสุพรรณบุรี ราชบุรี ภูเก็ต และมีความเสี่ยงภัยน้อยได้แก่จังหวัดพิษณุโลก หนองคาย สงขลาค่ะ รวม สิบเอ็ด จังหวัด มีกราฟสเปกตรัมผลตอบสนองสำหรับการออกแบบในรูปที่ สามสิบ ผลการศึกษาจะถูกนำไปเปรียบเทียบกับผลของจังหวัดเชียงใหม่ในรูปที่ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง ตำแหน่งความเสียหายเป็นไปในรูปที่ สามสิบสามถึงสามสิบหก ค่ะ นี่คือกราฟสเปกตรัมนะคะ นี่กราฟที่เปรียบเทียบกับจังหวัดเชียงใหม่ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สรุปผลการวิจัยและข้อเสนอแนะนะคะ การตอบสนองของโครงสร้างอาคารตัวอย่างจากการวิเคราะห์ด้วยวิธีแบบแรงกระทำด้านข้างและวิธีแบบประวัติเวลาไม่เชิงเส้น วิธีแรกจะให้ผลการตอบสนองของโครงสร้างมากกว่าวิธีที่สองทุกคลื่นแผ่นดินไหว ทั้งนี้ตำแหน่งความเสียหายทั้งสองมีวิธีมีความสอดคล้องกันกล่าวคือได้รับความเสียหายมากที่สุดบริเวณชั้นสาม แต่ปริมาณและระดับความเสียหายของวิธีแบบแรงกระทำด้านข้างมีมากกว่าวิธีแบบประวัติเวลาไม่เชิงเส้น สอง ในขณะที่อาคารมีการตอบสนองสูงสุดคานของอาคารตัวอย่างมีความเหนียว สามารถสลายพลังงานจากแผ่นดินไหวได้ดี และสามารถรองรับแรงกระทำด้านข้างที่มีสภาวะประลัยได้ สาม สามารถนำแบบอาคารตัวอย่างไปก่อสร้างได้ทุกพื้นที่ในประเทศไทย ซึ่งความเสียหายเกิดสำหรับข้อเสนอแนะนะคะ หนึ่ง การออกแบบอาคารในพื้นที่เสี่ยงภัยแผ่นดินไหวระดับสูงควรคำนึงถึงรูปทรงและความไม่สม่ำเสมอของอาคารเป็นหลัก เนื่องจากมีผลต่อรูปแบบการสั่นไหวทำให้อาคารมีการบิดตัวร่วมกับการเคลื่อนที่การเคลื่อนตัวด้านข้างจึงไม่ควรลดขนาดหน้าตัดเสาอย่างฉับพลัน เพราะบริเวณดังกล่าวจะเกิดความอ่อนไหวและส่งผล ต่อเสถียรภาพในการต้านแรงต้านทานแรงแผ่นดินไหวค่ะ สอง งานวิจัยฉบับนี้ใช้คลื่นแผ่นดินไหวที่มีผลกระทบต่ออาคารมากที่สุด เป็นคลื่นแผ่นดินไหวที่มีระยะห่างจากจุดกำเนิดไม่เกิน สิบ กิโลเมตร ดังนั้นอาคารที่อยู่ใกล้แนวรอยเลื่อนมีพลังในภาคเหนือควรทำการประเมินความมั่นคงแข็งแรงของอาคารเพื่อให้มีความปลอดภัยต่อแผ่นดินไหวค่ะ สาม ตัวอย่างอาคารใช้งานในงานวิจัยฉบับนี้เป็นเพียงอาคารหนึ่งรูปแบบที่ไม่สามารถใช้เป็นคำตอบได้ทุกประเภทค่ะ ขอบคุณค่ะ